นักร้องหมายเลขเก้านะครับ หลังจากจบการประกวดร้องเพลงนะครับ นะครับ หลังจากจบการประกวดร้องเพลงนะครับ ขอให้ผู้ที่ได้รับรางวัลการประกวดกระทงนะครับ มารอด้านข้างเวทีนะครับ เพื่อรอมอบรางวัลสำหรับการประกวดกระทงในค่ำคืนนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบนะครับ นางสาวหันษาสีเท้านะครับ
จะเข้าประกวดในร้องเพลงมาที่หลัง หวังแต่งค่ะ ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
เธอถูกเขาทำร้ายมาเสียน้ำตาเพราะ เขาไม่รักฉันเองที่จะรัก รู้ว่าเธอน่ะเสียใจ รู้ว่าเธอน่ะช้ำ น้ำตาไหลเพราะรักที่ผ่านมา เขาไม่รักไม่ต้องแค่แค่ทำไมให้ไร้ค่า เธอยังมีฉันนั้นคอยห่วงหา คอยดูแลเป็นเพื่อนใจ ขอให้เธอจงรู้ว่าฉันคนนี้รักเธอหมดหัวใจ คนมาทีหลังแต่รักจริง คนมาก่อนเขาทิ้งเธอไป จะมัวคิดถึงเขาทำไมเสียเวลา คนมาทีหลังแต่หวังดี จะไม่ยอมหนีไปไกลตา อยากจะบอกเธอ เอาว่า คนมาทีหลัง รักจริงหวังแต่ง เขาไม่รักไม่ต้องแค่แค่ทำไมให้ไร้ค่า เธอยังมีฉันนั้นคอยห่วงหา คอยดูแลเป็นเพื่อนใจ ขอให้เธอจงรู้ว่าฉันคนนี้รักเธอหมดหัวใจ คนมาทีหลังแต่รักจริง คนมาก่อนเขาทิ้งเธอไป จะมัวคิดถึงเขาทำไมเสียเวลา คนมาทีหลังแต่หวังดี จะไม่ยอมหนีไปไกลตา อยากจะบอกเธอให้รู้ว่า คนมาทีหลังแต่รักจริง คนมาก่อนเขาทิ้งเธอไป จะมัวคิดถึงเขาทำไม เสียเวลา คนมาทีหลังแต่หวังดี จะไม่ยอมหนีไปไกลตา อยากจะบอกเธอให้รู้ว่า คนมาทีหลัง รักจริงหวังแต่ง ขอบคุณค่ะ
ครับก็
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดทั้งสิบท่านนะคะในการร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ
ครับในรอบเพลงช้ารอบที่สองนะครับรอบตัดสินนะครับขอเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับประกวดกระทงนะครับประกวดกระทงทั้งประเภทสวยงามและประเภทสร้างสรรค์นะครับมารอที่ด้านข้างเวทีนะครับเพื่อจะรอรับรางวัลในค่ำคืนนี้นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเราจะมอบรางวัลให้กับผู้ที่รับรางวัลนะครับ กระทงนะครับทั้งประเภทสวยงามและประเภทสร้างสรรค์นะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปัญญาการพนิชท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีให้เกียรติมอบรางวัลให้กับผู้ที่รับรางวัลประกวดกระทงขอเรียนเชิญครับ